สุพรรณบุรี เมืองยุทธหัตถี วรรณคดีขึ้นชื่อ เลื่องลือพระเครื่อง รุ่งเรืองเกษตรกรรม สูงล้ำประวัติศาสตร์ แหล่งปราชญ์ศิลปิน ภาษาถิ่นชวนฟัง จังหวัดสุพรรณบุรี ประกอบไปด้วย 10 อำเภอ 10 โรงพยาบาลของรัฐ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 126 แห่ง การดำเนินงานสุขาภิบาลอาหารของจังหวัดสุพรรณบุรี ได้รับการส่งเสริมสนับสนุน และขับเคลื่อนโดยนายแพทย์รัฐพลเวชสรณสุธี นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุพรรณบุรี และนายสุวัฒน์อุบลทัศนี หัวหน้ากลุ่มงานอนามัยสิ่งแวดล้อมและอาชีวอนามัย หนึ่งในทีมงานผู้ริเริ่มก่อตั้งมหกรรมอาหาร ร่วมกับภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐ และภาคเอกชน และขอขอบคุณ นายมนเทียนสุทธิภัทรพงศ์ประธานชมรมผู้ประกอบการจำหน่ายอาหารสุพรรณบุรี นายวิชาลำเลิศ นายกสมาคมแผงลอยจำหน่ายอาหารสุพรรณบุรี นายธนาชัยทวีเกษม ประธานชมรมผู้ประกอบการตลาดสดน่าซื้อจังหวัดสุพรรณบุรี และนายพิสิทธิ์รีรัตนนุรัตน์ ประธานชมรมตลาดนัดน่าซื้อจังหวัดสุพรรณบุรี ที่ร่วมมือกันดำเนินงาน จนเกิดภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง การดำเนินงานภาคีเครือข่ายสุขาภิบาลอาหารในจังหวัดสุพรรณบุรี ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2565 จนถึงปัจจุบันมีดังนี้ 1. การประชุมสัญจรภาคีเครือข่ายสุขาภิบาลอาหาร 10 อำเภอ ได้รับการจัดสรรเงินงบประมาณจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุพรรณบุรี และได้รับเงินสนับสนุนจากภาคีเครือข่าย จากอำเภอดอนเจดีย์และอำเภอเมืองสุพรรณบุรี เพื่อใช้จ่ายในการจัดประชุม ในปีงบประมาณ 2566 จัดประชุมสัญจรภาคีเครือข่ายสุขาภิบาลอาหารไปแล้ว 3 ครั้ง เมื่อเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2565 เดือนมีนาคม และเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2566 และยังเหลืออีก 2 ครั้ง ในเดือนกรกฎาคม และเดือนกันยายน พุทธศักราช 2566 ตามลำดับ 2. การจัดอบรมผู้สัมผัสอาหาร ในปีงบประมาณ 2566 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้ง 10 อำเภอ จัดอบรมหลักสูตรสุขาภิบาลอาหารสำหรับผู้สัมผัสอาหาร จำนวนทั้งสิ้น 920 ราย ตัวอย่างเช่น อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จำนวน 200 ราย จัดอบรม 4 ครั้ง ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยจังหวัดสุพรรณบุรี ร้านอาหารเอมโอด ร้านอาหารนพรัตน์ภัตตาคาร และสำนักงานเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี อำเภอสองพี่น้อง จำนวน 161 ราย จัดอบรม 2 ครั้ง ที่ตลาดนัดเจริญทรัพย์ และสำนักงานเทศบาลเมืองสองพี่น้อง อำเภออู่ทอง จำนวน 75 ราย จัดอบรม 2 ครั้ง ที่โรงพยาบาลอู่ทอง และโรงแรมโตโลโปตี้ อำเภอดอนเจดีย์ จำนวน 80 ราย ที่สมาคมจีน อำเภอสามชุก จำนวน 76 ราย ณ ห้องประชุมโรงพยาบาลสามชุก อำเภอบางปะมา จำนวน 39 ราย จัดอบรม 2 ครั้ง ณ ห้องประชุมโรงพยาบาลบางปะมา และร้านอาหารริมคลองเฮาส์ เป็นต้น 3. การตรวจเยี่ยมเสริมพลังและติดตามการพัฒนายกระดับตลาดสด ให้เป็นตลาดสดน่าซื้อวิถีใหม่ ตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมอนามัย โดยมีคุณธนาชัยทวีเกษม ประธานชมรมผู้ประกอบการตลาดสดน่าซื้อจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมเป็นคณะตรวจเยี่ยม ในปี 2565 และ 2566 จังหวัดสุพรรณบุรี มีตลาดสดที่ผ่านเกณฑ์ตลาดสดน่าซื้อวิถีใหม่ระดับดีมาก 5 ดาว จำนวน 3 ตลาด ได้แก่ 1. ตลาดสดเมืองทองดอนเจดีย์ 2. ตลาดสดคุณยายจู 3. ตลาดสดทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ และมอบป้ายตลาดสดที่ผ่านเกณฑ์ระดับดีมาก 5 ดาว ในงานมหกรรมอาหารอร่อย และของดีเมืองสุพรรณครั้งที่ 21 ที่ผ่านมา 4. พัฒนายกระดับตลาดนัดตามเกณฑ์มาตรฐานตลาดนัดน่าซื้อของกรมอนามัย จังหวัดสุพรรณบุรี ได้ร่วมกันพัฒนายกระดับตลาดนัดในทุกอำเภอ ให้เป็นตลาดนัดต้นแบบ ปัจจุบัน ตลาดนัดในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี ผ่านเกณฑ์มาตรฐานตลาดนัดน่าซื้อระดับดีมากจำนวน 3 แห่งได้แก่ 1. ตลาดนัดชัยนาวาส อำเภอเมืองสุพรรณบุรี 2. ตลาดนัดเจริญทรัพย์ อำเภอสองพี่น้อง 3. ตลาดนัดดอนปรู อำเภอศรีประจัน และยังมีตลาดนัดน่าซื้อระดับพื้นฐานที่สามารถเป็นต้นแบบให้กับตลาดอื่นๆ ได้จำนวน 7 แห่ง ดังนี้ 5. การพัฒนายกระดับอาหารริมบาทวิถี Street Food Good Health จังหวัดสุพรรณบุรี มีสถานที่จำหน่ายอาหารประเภทอาหารริมบาทวิถี ผ่านเกณฑ์มาตรฐานอาหารริมบาทวิถีจำนวน 3 แห่ง คือ 1. ขุนไกรไนท์ฟู้ด 2. ดอนเจดีย์สตรีทฟู้ด 3. ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรี 6. การพัฒนายกระดับสถานที่จำหน่ายอาหาร ตามเกณฑ์มาตรฐานร้านอาหารสะอาดรสชาติอร่อย Clean Food Good Taste ภาคีเครือข่ายสุขาภิบาลอาหารจังหวัดสุพรรณบุรี มีการออกตรวจเฝ้าระวังให้คำแนะนำเพื่อพัฒนาสถานที่จำหน่ายอาหารให้ผ่านเกณฑ์ร้านอาหารสะอาดรสชาติอร่อย ในปีงบประมาณ 2566 สถานที่จำหน่ายอาหารที่ผ่านเกณฑ์ในระดับพื้นฐาน คิดเป็นร้อยละ 35.62 และมีร้านอาหารที่ผ่านเกณฑ์ในระดับดีมาก จำนวน 9 แห่ง 7. การมีส่วนร่วมในการพัฒนายกระดับร้านอาหาร แผงลอย โรงอาหารในสถานศึกษา ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคีเครือข่ายเอกชน ให้ได้มาตรฐานตามที่กรมอนามัยกำหนด 8. การจัดมหกรรมอาหาร หลังผ่านพ้นสถานการณ์วิกฤตจากการแพร่ระบาดของโควิด-19 ไปแล้วนั้น ภาคีเครือข่ายสุขาภิบาลอาหารจังหวัดสุพรรณบุรี จึงได้ร่วมกันจัดมหกรรมอาหาร เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้ประกอบการมีรายได้ และกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นแกนนำหลักในการจัดงาน ดังนี้ 1. เทศกาลกินปลากินเห็ดครั้งที่ 16 ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี 2. งาน109 ปีวันวานที่เดิมบาง อุ้มลูกจูงหลานใส่ผ้าไทยชิมอาหารโบราณ ชมของดีเมืองสุพรรณ ตามโครงการปกป้องสถาบันสันติสามัคคี คนเดิมบางร่วมใจภักดิ์รักในหลวงครั้งที่ 18 ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอเดิมบางนางบวช 3. งานเทศกาลอาหารดีที่สองพี่น้องอร่อยร้อยร้านอาหารจานเด็ด ณ บริเวณถนนก5 อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี 4. งานมหกรรมอาหารอร่อยของดีเมืองสุพรรณครั้งที่ 21 ณ สนามกังสดาลปาร์ค ถนนพันสอนโยธา อำเภอเมืองสุพรรณบุรี ร้านอาหารที่ห้ามพลาดเมื่อท่านมาสุพรรณบุรี ร้านอาหารสะอาดรสชาติอร่อยจังหวัดสุพรรณบุรี ที่มีดีทั้งมาตรฐานความสะอาดรสชาติที่อร่อย และส่งเสริมสุขภาพ มีทั้งหมด 9 ร้าน 1. ร้านอาหารเอมโอด ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรี 2. ครัวอบตแดง ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอด่านช้าง 3. ริมคลองเฮ้าบางปะมา ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอบางปะมา 4. ครัวกับข้าวกับปลา ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอดอนเจดี 5. ร้านนพรัตน์ภัตตาคาร ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรี 6. ครัวเบญจรงค์ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอศรีประจัน 7. ครัวร่มไม้ปลาเผา ร้านตั้งอยู่ที่อำเภออู่ทอง 8. ร้านอาหารกุ้งเป็น ตั้งอยู่ที่อำเภอสามชุก 9. ขจีคาเฟ่แอนด์โฮเทล ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอสองพี่น้อง อย่าลืมนะคะ คิดจะพัก คิดถึงสุพรรณบุรี บ๊ายบาย